สวัสดีครับ ผมประกาศิษย์จาก What Car วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Honda City Hatchback e:hev อาร์ เอส ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เรามาดูกันที่กระจังหน้ากันเลยครับ เราจะสังเกตได้ชัดเจนเลยก็คือจากเส้นสีฟ้าที่เดินอยู่ตรงรอบโลโก้ Honda ตัวนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เครื่องหมาย อาร์ เอส ก็คงยังปรากฏอยู่เช่นเดียวกับเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo สปอร์ตดุดัน เหมือนเดิมกับตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ไล่มาจนที่คิ้วด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ที่ทำปั๊มเป็นลายเหมือนคาร์บอนเคฟลาก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะ อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ตัว Daytime Running ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกัน มันก็จะทำให้เรามองเห็นชัดเจนได้เมื่อเวลากลางวันก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ข้างล่างนะครับเป็นไฟสปอตไลท์ตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกัน เครื่องยนต์ของ Honda e:hev ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Atkinson ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี จะมีพละกำลังสูงสุดเนี่ยถึง เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร รองรับน้ำมันสูงสุดได้คือ อี ยี่สิบ ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังมากถึงพละกำลังสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย ถึง แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ถึง สามพัน รอบต่อนาที และจะส่งกำลังผ่านเกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ อี ซี วี ที ตัวนี้มันก็จะทำให้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรทีเดียวเลยนะ แล้วก็การปล่อยค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยต่ำมาก อยู่เพียง ยี่สิบแปด กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง มันก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลยครับ ด้านข้างล้ออลลอยรมดำตัวนี้เป็นรมดำเงานะ เป็นลาย ห้า ก้าน ยางที่ใช้ก็จะเป็นขนาด หนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ยี่ห้อโยโกฮาม่า ตัวนี้มันขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเงียบตัวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างนี้เป็นสีดำ ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกัน และไล่ลงมาส่วนนี้นะครับก็จะมีกล้อง Honda Lane Watch ซึ่งตอนที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยตัวนี้ก็จะทำหน้าที่มุมอับสายตาเนี่ยชัดเจน ด้านบนหลังคา ด้านบนหลังคานี้ก็จะเป็นเสาอากาศครีบฉลาม ลงมาจนถึงโลโก้ก็จะเป็นสีฟ้าเช่นกัน แน่นอนครับตัวเครื่องหมาย e:hev ก็ยังปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนรู้แน่นอนว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง e:hev หรือเราใช้รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริด เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านในกันครับว่าด้านในเนี่ยเป็นอย่างไร เมื่อเรามาอยู่ด้านในนะครับ สิ่งที่เราสัมผัสแรกก็คือพวงมาลัยที่ออกแบบมาจับแล้วกระชับมือ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นการควบคุมของ Adaptive Cruise Control ระหว่างที่เราขับขี่นะฮะได้สะดวกมากขึ้น มีการกะระยะของระดับ Adaptive Cruise Control ว่าเราอยากจะอยู่ใกล้ไกลคันหน้าเนี่ย มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมีตัว Honda Sensing มาให้ด้วย ระบบเตือนการชนรถและคนเดินบนถนนพร้อมระบบช่วยเบรก ซี เอ็ม บี เอส อันนี้ก็จะทำงานควบคู่ไปกับกล้องที่อยู่ ด้านหน้าตรงกระจก มองหลังนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันพร้อมระบบ ความเร็วตามคันหน้าหรือ Adaptive Cruise Control แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ถึงจุดหยุดนิ่งนะ จะตัดการทำงานเมื่อขณะรถคันหน้าชะลอความเร็วเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถออกนอกเลนทางเดินรถตัวนี้เป็นระบบ อาร์ ดี เอ็ม ระบบนี้ก็จะช่วยประคองพวงมาลัยเนี่ยให้อยู่ในเลนของเราก็คือไม่ไม่ถลายออกข้างนอก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ แอล เค เอ เอส ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือจะมีหน้าจอค่ามาตรฐานของรถนะฮะ ดูว่าเอ๊ะระบบ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงเท่าไหร่ เราวิ่งมาแล้วเท่าไหร่ การระบบการทำงานของเครื่องยนต์ e:hev เนี่ยทำงานอย่างไรแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ เราสามารถที่จะกดทางด้านซ้ายมือได้เลย หน้าจอที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วที่จะแสดงมาตรวัดต่างๆ ให้เราได้เห็นนี่เป็นการทำงานของแบตเตอรี่จะไม่มีวัดรอบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแค่มาตรวัดความเร็วอย่างเดียว ส่วนรายละเอียดต่างๆปลีกย่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ whatcar dot co dot th นะครับ แล้วก็จะมาดูตรงระบบปรับอากาศก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปุ่มนะ อาจจะเป็น สวิตช์มือหมุนนะ หมุนซ้ายหมุนขวา ก็จะไม่ได้มีการแยกอิสระอุณหภูมิแอร์ซ้ายขวาไล่ขึ้นมาที่ระบบ Infotainment ของรถยนต์คันนี้บ้างนะครับ เป็นจอ ขนาด แปด นิ้ว ทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay มี Bluetooth Audio สามารถรับสายและวางโทรศัพท์ได้ ให้มาใหญ่พอสมควร แล้วก็การกดทัชสกรีนเนี่ยก็ถือว่าเร็วตอบสนองได้ดีพอสมควรนะครับ กระจกมองหลังยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ไม่ใช่กระจกปรับแสงอัตโนมัตินะครับ คันเกียร์ก็ยังเหมือนกับรุ่น เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ มีปุ่ม Eco เอาไว้ขับแบบประหยัดนะฮะ เรากดได้ ส่วนตัวนี้มาเป็น auto brake hold เป็นเบรกมือไฟฟ้าที่เขาให้มาเพิ่มนะครับ ส่วน ช่องวางแก้วก็มี สอง ช่องด้านหน้า และช่องด้านข้างก็จะเป็นช่องวางขวดน้ำ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ที่นั่งด้านท้ายกันบ้างว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้าง เรามาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ คนนั่งข้างหลังนะ อันนี้นะครับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ถือว่านั่งสบาย แต่ผมจะสูง หัวมันก็อาจจะติด ตรงช่วง ด้านท้ายที่มันเป็นทางลาดของหลังคาลงมาหน่อย เบาะก็รับหลังดีครับ วัสดุของเบาะเนี่ยตรงนี้จะเป็น เป็นเหมือนหนังกลับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน พี วี ซี ยืดหยุ่นได้ แล้วก็ตัวพนักพิงหลังก็เหมือนกัน ก็จะเป็นหนังกลับกับตัวเหมือน พลาสติก มันก็สามารถระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ได้เร็ว ตรงนี้นะครับมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ช่วยให้สามารถทำความเย็นได้เร็วขึ้น คือไม่ต้องเปิดแอร์ด้านหน้าเร่งมาข้างหลัง ตัวพนักวางแขน ตรงนี้ครับ Honda เขายังใส่ใจนะฮะว่ามีที่วางแก้วมาให้ บางค่ายนี่ไม่ได้มีมาให้นะ มีแค่ที่พนักมาให้ ส่วนตัวปรับเบาะพนักพิงศีรษะนะครับ ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ นี่นั่งแล้วก็โอเคนะ มีมาให้สามข้าง แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนี่ก็มีมาให้สามตำแหน่งเช่นกัน ส่วนตัวท้ายนี่ก็จะมีตัว power outlet มาให้สองช่อง อันนี้นะครับ power outlet มาให้สองช่อง ก็ใส่ใจดี ความจริงแล้วเนี่ยอาจน่าจะเพิ่ม ยู เอส บี มาสักหนึ่งช่องก็จะดีมากเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการพับเบาะพื้นที่ใช้สอย ที่เป็นจุดเด่นของรถ City Hatchback เนี่ยหายไปไหมอ่านี่นะครับ นี่ ไอตัวนี้ก็คือจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยผมชอบ เป็นการพับเบาะ เราสามารถเอาของที่มีความสูงเนี่ยใส่เข้าไปได้ส่วนพื้นตัวนี้เขาก็ค่อนข้าง ลึกนะ ตัวนี้ยังกว้างขวางเหมือนเดิม เขาออกแบบมาเนี่ยให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้อยู่ใต้ที่นั่งด้านล่างเหมือนรถไฮบริดทั่วไป เขาย้ายตำแหน่งของแบตเตอรี่เนี่ยมาไว้ที่ด้านท้าย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องดูดอากาศ ที่เอาอากาศจากภายในห้องโดยสารเนี่ยขณะเราขับขี่เนี่ยอากาศเย็นเนี่ย flow เข้าไปช่วยเลี้ยงแบตเตอรี่ให้ทำให้ลดอุณหภูมิของแบตเตอรี่เย็นลง เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันครับอ่านี่เปิดมา เราก็จะเจอชุดซ่อมยางกับที่เก็บของ จุดเด่นของตัว City Hatchback ก็ยังคงรูปแบบเดิมก็คือการพับเบาะที่เป็นทางลาดเบาะก็จะไม่ได้นูนขึ้นมา เพราะว่าเราสามารถวางของชิ้นใหญ่เนี่ยที่เป็นชิ้นเดียวเนี่ยเข้าง่ายออกง่ายนี่นะครับคือตำแหน่งที่เขาวางแบตเตอรี่ไว้ แล้วก็สามารถรักษา พื้นที่ภายในห้องโดยสารตอนท้ายเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมครบเลยนี่ที่เราบอกเมื่อกี้คือช่องแอร์ที่มาจากตรงนี้ช่องดูดอากาศจากแอร์ภายในมาตรงนี้มันก็จะผ่าน blower ผ่านช่องระบายอากาศลมมาทางนี้แต่ตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เราเปิดดูเล่นนะเพราะว่ามันเป็นตัวเก็บประจุไฟแล้วก็กิโลวัตต์เนี่ยก็ค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะว่าเขามีคำเตือนด้วยว่าแบตเตอรี่เนี่ยแรงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามวัตต์ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าลิเธียมไอออนเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความทนทาน แล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมาก ในตลาดส่วนตัวนี้ก็คือเขารับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วยนะ ซึ่งการดูแลรักษาเนี่ยก็จะอยู่ในครอบคลุมในตัวรับประกันของ Honda ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบศูนย์ถึงร้อยกันนะครับว่ามันจะได้สักกี่วิกันแล้วก็ดูตีนต้นด้วยว่าเครื่องยนต์ e:hev ตัวนี้ตีนต้นจะมาดีแค่ไหนนะครับไปกันครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยครับถือว่าตีนต้นเนี่ย มาได้เร็วนะครับเครื่องยนต์ตอบสนองได้ทันใจในช่วงศูนย์ถึงสี่สิบกิโลเมตรแรก ส่วนหลังจาก หกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยเครื่องเนี่ยเริ่มอืดๆแล้ว แล้วก็ความเร็วที่เราทำได้ศูนย์ถึงร้อยเมื่อช่วงสักครู่นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบจุดเจ็ด วินาทีครับในวันนี้นะครับเราก็ทำการขับทดสอบเป็นระยะทางกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตร ที่ Honda เขาเคลม ไว้นะครับว่าทำได้ถึงยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ส่วนของเราเนี่ยเราขับเนี่ยที่ความเร็วตอนนี้อยู่ระหว่างแปดสิบกิโลเมตรเส้นนี้เป็นเส้นทดสอบตรงบางนาตราดที่เราเข้ามาตรงข้างหลังเส้นของสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะมีการชะลอมีการเร่งตีนต้นว่าการตอบสนองของคันเร่งเนี่ยเป็นยังไงการเข้าโค้งในความเร็วปกติเนี่ยขับปกติเลยเป็นยังไงอัตราการสิ้นเปลืองตอนนี้เราทำได้อยู่ ยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งมากกว่าที่ทาง Honda เขาเคลมไว้คือ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าเราขับแบบปกติก็คือ แปดสิบ เก้าสิบ อาจจะร้อยบ้างส่วนที่ชอบที่สุดก็คือตอนนี้เราได้ทดสอบระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันไปพร้อมกับคันหน้านะครับก็เป็นระบบ Adaptive Cruise Control อันนี้ชอบมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขับในระยะทางไกลเนี่ยผมเนี่ยใช้ตลอดเลย ในเรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถหรือระบบ แอล เค เอส พวงมาลัยเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณมาที่มือที่เราจับก็คือจะมีการหน่วงๆเล็กน้อยแล้วก็ช่วยประคองนะหมุนพวงมาลัยเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในเลนอันนี้เรารู้สึกได้ตัวนี้ก็จะมีกล้องมาให้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นกล้อง เอ่อ Honda Lane Watch ก็คือเมื่อเราตบไฟเลี้ยวซ้ายกล้องตัวนี้ก็จะทำงาน ช่วยให้เรามองเห็นมุมอับสายตา ว่าเอ๊ะมีรถ ที่จะแซงซ้ายขึ้นมาหรือว่ามีวัตถุด้านซ้ายไหม ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ถูกใจผมมากเลยก็คือฟังก์ชันสั่งสตาร์ทรถได้ผ่านรีโมทแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่คนใช้รถเนี่ยเป็นกันบ่อยเลยก็คือว่าลืมล็อกรถแล้วเราพกตัวกุญแจมาด้วยและเมื่อเราเดินออกจากระยะห่างจากตัวรถเนี่ยตัวล็อกอัตโนมัติก็จะทำการล็อกให้เราและอีกโหมดหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะเดินมาถึงรถเนี่ยอาจจะประมาณสักหนึ่งนาทีหรือสองนาทีเราก็สามารถสั่งการ สตาร์ทรถให้เปิดแอร์ผ่านรีโมทได้เช่นกันครับระหว่างที่เครื่องทำงานนะฮะตัวระบบ e:hev เนี่ย ตอนนี้เมื่อแบตเตอรี่เต็มเนี่ยเขาก็จะใช้ไฟฟ้าในการปั่นไฟไปก่อนคือยังรถยังไม่สตาร์ทแต่ในขณะที่เรากด รีโมทเพื่อทำการสตาร์ทรถนะครับ รถก็ยังไม่สามารถที่จะออกตัวได้เนื่องจากว่ามันเป็นระบบ safety เราต้องกดปุ่มสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการสตาร์ทรถเพื่อแจ้งให้รถทราบว่าเนี่ยเราเป็นผู้ขับขี่ได้เข้ามานั่งในรถพร้อมที่จะออกเดินทางแล้วอีกทีหนึ่งครับหลังจากที่เราได้ขับรถได้ทดลองเรื่องของ พวงมาลัยการควบคุมว่ามันแม่นยำแค่ไหนส่วนตัวแล้วนะครับก็คือว่ารถยนต์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะเพราะว่ามันมีตัวแบตเตอรี่น่ะมีน้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นมาทางด้านท้ายตัวผู้ออกแบบเองก็ได้ปรับเซตจูนในส่วนของ ช่วงล่างให้มันสามารถรองรับแบตเตอรี่ได้ เช่นกันในเมื่อพอผมขับแล้วเนี่ยก็ถือว่าในระดับความรู้สึกของผมนะก็คือว่าเราไม่ได้ต้องการความ ปรูดปาร์ตหรือความเป็นสปอร์ตอะไรมากมายคือระดับผมก็คือผู้ใช้งานทั่วไปขับบนท้องถนนทั่วไปกับราคาค่าตัว แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่สิ่งที่ได้มาสำหรับตัวนี้ก็คือเรื่องของ ตัวที่เป็น hatchback พื้นที่การใช้สอยที่เพิ่มขึ้นมากกว่าตัวซีดานผมชอบในส่วนของตัวระบบของ Honda Sensing แล้วก็ระบบความปลอดภัยจึงตอบโจทย์สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฮบริดอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรในกลุ่มของรถยนต์ city car เนี่ยยังไม่มีค่ายไหนที่เป็นเครื่องยนต์ตัวไฮบริดตัวนี้เลยแล้วในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับสวัสดีครับ